นี่จ้า เจออีกแล้ว แต่จะเดินแทะไปแล้วอะ มั่งไปแล้วพี่น้อง โอ้ แต่ก็ยังได้อยู่ กำลังได้ดูจ้ะ จะโดนแทะ มีอีกไหม ได้ลงมาแล้ว สำรวจอีกที เผื่อเจออีก นี่ โอ้ย เอวเคล็ดแล้วพี่น้อง โอ้ มอสสวย น่าจะมีเห็ด โอ้ย มีจริงๆ ด้วย โอ้ย โอ้ย จริงๆ ด้วย อันนี้เจอสดๆ เลยนะเนี่ย ว้าว สองดอก ใช่ ดีนะที่ลงมา ดูดิ อย่างงามเลยอะ ว้าว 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 ดีนะที่เราลงมา ดูสิ เย้ เย้ นี่ เดี๋ยวค่อยตัดขา นี่ อุ้ย ดูตรงนี้ จุ่มกันอยู่สามดอก สี่ดอก เอาดอกนี้แล้วกัน โอ้ มันคู่กัน มันเป็นแฝดบอก โอ้ มันเป็นแฝด อ่ะ แฝดก็เอามา นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ดีนะที่ลงมาพี่น้อง ปิดฝาไว้ โอ้ จุ่มเดียว จุ่มเดียว อีกหน่อยหนึ่งปล่อยเขาไว้ โอ้ อายุมอสวยๆ ตามีเห็ดแท้เต มีอีหลีพี่น้องจ๋า จุ่มเดียวสี่ดอก เดี๋ยวหาอีกที มีอีกไหม พี่น้อง อีกดอกหนึ่งนี่ ดูอีก โอ้โห ใต้มอสแต่ พี่อีก พุ้นล่ะ น้องเห็นไหมน่ะ น่ะ ว้าว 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 ดูดิ เก็บ เก็บ นี่ กำลังจะกลับบ้านเลย นี่ ติดดินเหนียวพี่น้อง เขาเลยขึ้นยากหน่อยนะ นี่ พุ้นอีก เขาก็ติดมอส เฮ้ย ดินเหนียวด้วยเนี่ยพี่น้อง เขาก็ยังอยากขึ้น อีกดอกหนึ่ง กลับหัวกลับหางเลย ดินเหนียว ดินเหนียว ก็เลยขึ้นยาก นี่ กำลังแซ่บเลยท่านี้ ไปล้างเอา อีก ทางนั้นก็ค่อยๆ พี่น้อง ได้สิเก็บได้ อึ๊บ นี่ ดินเหนียวเขาก็เลยขึ้นยากจักหน่อย หมวดสวยสวย กิ่งลงมาอีกเด้อ อีกดอกหนึ่ง โอ้ เอากิ่ง กิ่ง อีกดอกหนึ่ง ว้าว ปิด ปิด ดอกนี้เอาไว้พี่น้องจ้ะ ไปเก็บมื้อหลังจ้ะ ตัดขาพี่น้อง ขี้ตม ฝังในขี้ตม ขนาดขี้ตมยังขึ้น โอ้ ขาวจั๊วะเลยจ้ะ เท่านี้กำลังหวานแหละ ไม่มีหนอนเลย เรามาเร็วกว่าหนอนพี่น้อง ถ้าดอกใหญ่อาจสิมีหนอน วันนี้เรามาเร็วกว่าหนอนจ้า อย่าวิชูไอบ่แม่น พากลับบ้าน หมาก็ฮ้องกลับบ้านละ ปีนมันเนินคักพี่น้อง เมื่อย พู้นล่ะ แต่ก็โชคดีที่ย่างลงไปเบิ่ง คันบ่ได้เลยอะพี่น้อง กำลังแบบยุงอยู่เลยอะ กำลังอ่อนๆ อยู่เลยอะ ถ้าใหญ่จักหน่อย ทากก็สิกินก่อนเฮา หรือว่าหนอน นี่เห็ดผึ้งหวานปี 2023 ประเทศเยอรมันเด้อจ้า หมาน้อยข่อยก็นอนทับเห็ดข่อยละ โอ้ย หมาเอ้ย หมาน้อย บีชูเอ้ย ขี้ตมอย่างหลายเลย โอ้ อันนี้ก็อย่างหลาย ไปล้างเอา สุดป่าแล้วพี่น้อง จะได้กลับบ้านแล้วจ้ะ ให้สามีมาฮับละ อันนี้คู่แฝด คู่แฝด ว่าสิบ่ออกหลายก็ได้ เสียดายเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ย จุกยังแฮงเลยบัดนี้จ้ะ ใส่ถุง โอ้ หนักเห็ดละ